สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 7 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารวันสีชมพูนะครับสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับข้างหลังอาจารย์ก็คือ ประเทศญี่ปุ่นนะภูเขาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ภูเขาฟูจิภูเขาไฟระเบิดนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิให้ชมวันละ2คลิปนะครับ2รอบนะครับนิเคอิเช้า 9:30 นคือรอบนี้แหละแล้วรอบต่อไปก็เป็นนิเคอิบ่ายนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็หลับหูหลับตากดติดตามเลย <laughs> ไม่ต้องไปรอ <laughs> ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามกดถูกใจท่านที่กดถูกใจแล้วก็กดตรงสติ๊กเกอร์รูปหัวใจรูปอะไรมาก็ได้นะครับอาจารย์จะตอบกลับนะแล้วมันก็จะเชื่อมต่อกันนะมันจะหากันได้ง่ายมากขึ้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับรอบเช้ามีอะไรมาฝากบ้าง วันที่ 7 นะครับ 7 พฤศจิกายน 2566 นิเคอิเช้านะครับ 567 นะครับ 765 นะเน้นที่ 7 กับ 5 นะครับรูดวิ่งเป็นหลักนะครับชุดวิน 790165 นะครับประมาณนี้นะครับ ชุดเจาะล่ะ 9707 17 27 37 97 79 07 70 17 71 27 72 37 73 นะครับส่วน 9 9 5 5 9 0 5 5 0 1 5 5 1 2 5 5 2 3 5 5 3 ตัวรองคือ 6 นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับ 6 7 5 6 7 นะครับขอเลือกที่ 5 กับ 7 นะครับตามนี้นะตามนี้นะครับ 5 กับ 7 นะครับ ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับตามนี้เลย 790165 ชุดเจาะก็ 97 07 17 27 37 95 05 15 25 35 ไปกลับด้วยนะครับชุดเจาะนะครับเนี่ยเขาเรียกชุดเจาะนะส่วนอันนี้คือตัวรองนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปเน้นที่รูดนะครับรูดนะ กับวิ่งนะครับเป็นหลักนะ มันก็เรียงกันนะครับ7กับ5นะ กับ6รองนะครับ ก็เด่นก็คงจะ5กับ7นี่แหละส่วน6เป็นตัวรองนะครับใครชอบ6ก็จัดไปรูดเท่านั้นนะครับรูดเท่านั้นถึงจะได้กินส่วนทางนี้ก็ วินใครชอบก็จัดไปเจาะใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนตัวรอง6นะครับ6ก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับ5กับ7นะนิเคอิเช้านะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้กินกันนะครับพบกันใหม่อีกทีก็หุ้นนิเคอิบ่ายนะสำหรับเช้านี้ก็ขอให้เฮงๆนะครับดวงดีนะได้เท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับขอให้ได้นะมากๆน้อยๆก็ขอให้ได้ตามกำลังครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ